และนี่สิ่งที่เพื่อน ดูอยู่คือไมค์นับโฟนะครับรุ่น Lavalier นะครับโอเค มันจะเป็นยังไงนะครับเราไปแพ็คกล่องกันดีกว่านะครับไป วับ
Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผม White Gamer แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ไมค์ตัวนี้กันนะครับมันจะเป็น สินค้าแบบไหนครับไปแปะกล่องกันดีกว่านะครับไปกันเลยยูฮู ว้าว นี่คือไมค์นะผมที่ผม สั่ง จาก Shopee นะครับราคา149 บาทนะครับที่ผมได้มาจากวันเสาร์นะครับซึ่งจากผมไม่ได้รีวิวไปนะครับ เรามาแพ็คกล่องกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคแกะกันเลย นี่ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ นี่ มีคู่มืออย่างนี้นะครับนี่ คู่มือหรือเนี่ยเขาก็มีสแกน QR code ให้นะครับโฟกัสในกล้อง นี่มีสแกน QR code ให้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ในกล่องก็จะมี สารกันชื้นนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับเก็บไปครับนี่ แล้วเก็บใส่กล่องไป อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ วิธีการใช้ก็เขาก็จะมีแถมตัวนี้ให้ครับ แจ็คหนึ่งอันนะครับแล้วก็เป็น ไม้อย่างนี้ครับตามรูปภาพเลยนะครับผมนี่วิธีการใช้งานนะครับ ใช้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็มีแจ็คต่อคอมหนึ่งอันนะครับ โอเคก็สามารถใช้กล้องคาเมราได้นะครับ โอเคสามารถไลฟ์สดหรือ ต่อกับกล้องได้นะครับโอเคทั้งกล่องก็มีแค่นี้นะครับ แต่นี่คือถุงผ้านะครับอ๋อยังหนาเลย ซึ่งจะมีบอกว่า นับโป้นะครับโอเคในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ในถุงผ้าเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ยี่ห้อนับโบนะครับ โอเค แล้วก็มาแกะกันเลยนะครับโอเค จากความยาวเนี่ย 1.5 เมตรนะครับไม่ ความยาว 1.5 เมตรนะครับนี่อย่างยาวอ่ะ อ๋ออย่างยาวครับผมนี่ ยี่ห้อมันก็จะบอกและนี่คือแจ็คครับที่ผมบอกไปนะครับ นี่แจ็ค คือแจ็คเสริมครับเขาแถมมาให้นะครับผมนะ แล้วก็นี่ยี่ห้ออยู่ดูตรงนี้ครับ นี่ นับโบ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่ดูนี่นี่ กล้องอาจจะไม่เห็นขอไปด้วยนะครับนี่เป็นยี่ห้อ Nabo นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้กันดูครับว่ามาตัดเสียง รบกวนได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็โอเคเรามาลองใช้กันอันนั้นผมจะต่อแจ็คให้ดูนะครับ นี่ผมขอตัดมาที่ผมครับ วับ โอเคนะครับก็ต่อจากเมื่อวันจันทร์นะครับเมื่อกี้ <coughs> ผมลองใช้แอป Cinema Camera นะครับซึ่งมันจะไม่ใช้กับไมค์ได้นะครับ วันนี้ผมก็มาใช้กล้องธรรมดาหลักนะครับ ผมจะทดสอบไมโครโฟนไมค์หนีบปกเสื้อตัวนี้ครับ มันเป็นไมค์ Nabo นะครับไมโครโฟนหนีบปกเสื้อนะครับจะเป็นรุ่นของรุ่น Lavalier นะครับวันนี้ผมก็มาทดสอบไมค์ครับว่ามาตัดเสียงรบกวนได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคผมขอเสียบไมค์แป๊บหนึ่งนะครับผม เช็ค one two one two three นะครับก็ผมก็ได้ทำการ ก็คือแบบเมื่อกี้เนี่ยผมได้ใช้แอป Cinema Camera เนี่ย ต่อ โดยไม่ใช่แจ็ค2ขีดนะครับเพราะว่า มันจะ ไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับคือเสียงมันเข้ามาเลยนะครับผมนะฮะ คือตอนนี้ผมได้ทำการเสียบแจ็ค2ขีดนะครับ จับต่อเพิ่มเข้ามาในแจ็คอ่ะ มันก็ ใช้ได้ครับแต่ว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้จริงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งสายไม้เนี่ยมันก็ความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับผมนะฮะ โอเค ซึ่งฟองน้ำตัวเนี้ย ใช้ระบบตัดเสียงรบกวนนะครับนะตัดเสียงรบกวนได้นะครับ โอเคก็ มันก็ตัดเสียงรบกวนได้จริงนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็ทำการเช็ควันให้ดูครับเช็ค test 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 1 test test 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5 นะครับ ก็ถ้าอยากให้ผม ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผม คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกม Car Parking Multiplayer โดยการใช้ไมโครโฟนหนีบปกเสื้อรุ่น Lavalier ของ Nabo เนี่ย ทดสอบกับเกมก็สามารถคอมเมนต์ บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับโอเค ก็ PUBG ผมก็เลิกเล่นแล้วนะครับนะ เพราะว่าพื้นที่มันเต็มครับความจำ ก็คือพื้นที่ของเกม PUBG เนี่ยมัน700นะครับถ้าอัพแผ่นหลายๆแผ่นเนี่ยคือเป็น2จิกหรือ3จิกนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้นะครับ โอเคครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทดสอบมาเฉยๆครับเป็นการทดสอบไมโครโฟนไมค์หนีบปกเสื้อนะครับ ซึ่ง ไอตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ Lavalier นะครับนี่เห็นไหม Lavalier นะครับนี่ โอเคนะครับเอ้ยไม่ใช่ Lavalier ครับมานาโวนะครับ นาโว คือผมได้ทำการรีวิวไปแล้ว คือผม ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ นี่หน้าตากล่องมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ สามารถรับกันได้นะครับ ส่วน เฮ้ย อ๋อตกใจผมตกใจนึกว่าอัดอยู่เอ้ยนึกว่าหยุดอัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังครับคือสเปคก็มี Barometric Pressure คือ 86-106 kPa อะไรก็ไม่รู้ครับผมแปลไม่ได้ครับผมอ่านได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ 36 dB แล้วก็ maximum นะครับ ก็ สามารถอัดไมค์ได้ 1.5 โวลต์ถึง 10 โวลต์นะครับ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษครับผม นะฮะ อันนี้มันก็บอกหมดนะครับว่ามันใช้กับกล้องได้ครับ หรือจะต่อคอมก็ได้ครับพวกคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้แจ็คที่มี2ขีดเท่านั้นครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคผมก็ได้มาทดสอบไมโครโฟนนี่ปกเสื้อนับโว ยี่ห้อ Lavalier แบบนี้นะครับ โอเคถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็รีวิวของจริงแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคผมจะลงคลิป บางวันนะครับถ้าผมอยากลงคลิปนะครับผม นะฮะโอเค ผมจะปิดคลิปแล้วครับโอเคอย่าลืมนะคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมนะกดใจกดใจ มันไม่ใช่ TikTok แหม โอเคมันมี นี่การทดสอบไหมเฉยๆนะครับว่า มันตัดเสียงรบกวนได้นะครับผมนะฮะทดสอบกับเสียงกับโต๊ะดูครับว่ามันตัดเสียงรบกวนได้จริงหรือเปล่านะครับโอเคขอฟังนะครับคุณผู้ชม ได้ยินไหมได้ยินเสียงเราผ่านไหมเมื่อกี้ รอชมในคลิปได้เลยครับว่ามันตัดเสียงรบกวนได้จริงหรือไม่ครับโอเคบาย ไปครับเจอกันพันหน้าครับผมจุ๊บจุ๊บ ทุกคน
ก็โอเคนะครับ ก็กลับมาต่อครับ ผมก็นำมาเปรียบเทียบในกับไมค์ราคา 55 บาทนะครับ นี่ คือ 149 บาทนะ โอเค แล้วนี่คือ อันเนี้ยคือไมค์55 บาทนะครับ ซึ่งวันนั้นผมลองแล้วคือไมค์ตัวเนี้ย เสียงเวลาพูดมันไม่เข้าไมค์นะครับ เสียงมันไม่ออกนะครับ โอเค นี่คือ 55 บาท ผมจะไม่แกะให้ดูนะครับ ความยาวก็ 1.5 เมตรเหมือนเดิมครับ ก็ใช้งานพวกกล้องอะไรก็ได้หมดนะครับ แต่ว่าผมลองใช้กับโทรศัพท์แล้ว คือมันใช้ไม่ได้ นะครับ นะ โอเคนะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวตัดภาพมาที่ผมนะครับไป แวบ
ก็โอเคครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบายสวัสดีครับ เย้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเวลาแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะครับโอเคนะครับ ซึ่งเป็นไงบ้างนะผมจะเอา สินค้าใหม่ราคา149ผมจะเอา ขึ้นไว้ตรงมุมด้าน ขวาฝั่ง นี้ นะครับโอเค เพื่อนๆก็เข้าสามารถไปซื้อได้นะครับโอเค ขอนี้ไปจริงแล้ว บายสวัสดีครับเย้
Bring back the summer.